วันนี้ทอได้หลายแล้วนะครับคุณยาย เขาเอิ้นลายหยังแม่
แก้วชิงดวง
แก้ว แก้วหยัง ครึ่งดวง
ชิง ชิง
คิง คิงดวง
ชิง
ซิ่งดวง
ชิง ชิงดวง
ชิงดวง แก้วชิงดวงบ่แม่ นี่ลายยายเขียนเอาไว้ 233 346 145 343 233 125 233 343 145 345 อ๋อ เป็นลายนี้ออกมา แก้วชิงดวง
เจ้าของเก็บก็ว่าแก้วชิงดวงกับแก้วชิงดวงนะ จักโมงแล้วนั่น โทรศัพท์ มาติด
เดี๋ยวมาดูข้างบน 233 ยายจะเหยียบอะไรนะครับ 2 3
333 นี่ตัวเส้นสอดสามเทื่อ
อ๋อ เส้นสอดสามเทื่อ นี่ 2 กับ 3
นี่ตัวนี้ก็เหยียบสอดลวง มันหลายแบบหลายแผง
เอ้ย บ่แม่นบ่ง่าย เอ้ย บอกว่า มันบ่เข้าใจก็บ่บื้นเกิน
นี่ก็เป็น 113 แล้วก็มาเป็น 34 แล้วก็มาเป็น 24 แล้วก็มาเป็น 34
เข้าใจอาจารย์ที่บ่บื้น อาจารย์ว่า
34 แล้วก็มาเป็น 13 13 แล้วก็มาเป็น 23 แล้วก็เป็น 24 แล้วก็ 23 แล้วก็เป็น 13 แล้วก็มาเป็น 23 แล้วก็เป็น 24 แล้วก็เป็น 12 ครบรอบแล้วแม่นี่ 12 แล้วก็มาเป็น 13 แล้วก็มาเป็น 12 บัดนี้ แล้วก็มาเป็น 34
เออ ไอ้ดอกหนึ่งอันนี้ ทั้งโทรทัศน์นี่ โอ้ ทั้งโทรศัพท์คนเขาเบิ่งออก
12 เอ้า
จ้างนะแม่ แล้วหาเขา
เบิ่งบ่ออกดอก อย่างผมนี่เบิ่งบ่ออกเลยแหละ 113 12 แล้วก็ 34 โอ้ 24 24 แล้วก็มาเป็น 23 แล้วก็มาเป็น 13 แล้วก็มาเป็น 23 แล้วก็ 23 อีก 24 ก็แปลเป็น 23 บัดนี้ ครบรอบแล้วแม่
ยังบ่ครบ ยังอยู่สาม
ยังอยู่สามอีก หนึ่ง หนึ่ง สี่ 13 กับบัดนี้ก็สอง บัดนี้ก็ 34 นี่ก็ 24 บัดนี้ก็เป็น 34 แล้วก็เป็น 13 แล้วก็มาเป็น 34 เอา บัดนี้ก็ 24 บัดนี้ 34 เอา 34 14 นี่ก็ 13 14 นี่ก็ 24 แล้วก็ 14 แล้วก็ 13 แล้วก็ 14 เบิ่งบ่ออกดอก นับไปตามขาเขาเหยียบ ตัวนี้ก็ 24 แล้วก็ 34 ครบแล้วแม่
เออ ครบแล้วนะ
แล้วก็ 12 13 13 แล้วก็ 34 แล้วก็เป็น 24 34
ถือว่าไปให้ควาย คือขนาดก็จะเวลากำลัง
13 34 1 24 24 ครบแล้ว อ๋อ จั่งได้ออกมาเป็นลายนี่ นี่บ่ ลายนี่บ่ นี่ นี่จังซี่ นี่
เออ พอดีเธอ
วันนี้กลับไปคือเก่าอีก เบิ่งบ่ออกดอกจัก
อันเน่าตัวทาง ใส่ถุงอันเน่า
ดอนบ่ดอนนั่นแน่ ไอ้พืชได้ไงแน่
พืชไก่ออก ซองออกแล้ว ซองบานพอ
ฟางเขาแล้วว่าเนาะ
นากันไปไกลกว่า นักตะบุญทำยังไง แล้วจะมาจะส่งมาด้วยได้มาตะละไว้